สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาดู บ่อเลี้ยงแหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าครับเลี้ยงในกระชังบก ขนาดสองคูณสองเมตร วันนี้มาเติมน้ำให้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ แค่เติมน้ำใหม่ลงไปถ้าน้ำลด เติมน้ำหมักเพิ่มแล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไป นี่ครับ แหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าครับ กำลังฟูเต็มบ่อเลยครับ เดี๋ยวดูข้างในครับ เปิดดูข้างใน นี่ครับ ต้นใหญ่มากครับแต่กอ น้ำหนักดีมาก นี่ครับ ถ้าเลี้ยงไว้นานรากก็จะยาวแบบนี้ครับ ท่านใดสนใจนะครับ นำไปเพาะเลี้ยงขยายต่อครับสั่งมาได้นะครับส่งให้ได้ทั่วทุกทิศทั่วไทยครับ ก็โทรติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ นะครับขยายเร็วมาก ทันใช้ครับขยายเร็วทันใจ เอาไปเป็นอาหารสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลากินพืช แต่ของผมใช้เลี้ยงหอยเชอรี่ครับเป็นหอยเชอรี่สีทอง ที่เลี้ยงไว้ในกระชังบกครับอาหารหลักต้นแหนแดงนี่แหละครับ ปุ๋ยที่ใช้บำรุงแหนแดง ก็ของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำแค่น้ำหมักไว้ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใครมีน้ำหมักอะไรก็ใช้ได้หมดครับ น้ำหมักตามที่เรามี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์เจ้าปวกฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด น้ำหมัก จากเศษอาหาร ใช้ได้หมดครับ แต่ตอนเอามาใส่ในบ่อ ต้องเจือจาง ต้องเจือจางก่อนนะครับ ผสมน้ำให้เจือจางก่อนมาเติมลงบ่อ ถ้าเข้มข้นเกินไปแหนแดงจะ รับไม่ไหวครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่เหมือนกันครับ ที่ปลูกหญ้าไว้บำบัดข้างใน ใช้หญ้าบำบัดไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ เมื่อวานก็เอาแหนแดงให้ครับไม่มีเหลือครับ เอาให้วันไหนก็ไม่มีเหลือ กินดีเหลือเกิน นี่ครับบ่อนี้ กำลังจะเอาแหนลงใหม่ครับ ส่วนแหนที่โตเต็มที่ โตประมาณนี้ก็จะตักไปให้หอยเชอรี่เป็นอาหารหอยเชอรี่ครับให้หมด แล้วก็บ่อที่แหนแดงกำลังสวยๆครับมาลงแทน ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับใช้น้ำเดิม นี่ครับเอามาให้เป็นอาหารของหอยเชอรี่ แหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่า ขยายเร็วมาก นี่ครับใส่ลงไปเลยไม่มีเหลือครับ บางทีไม่ถึงสองชั่วโมงครับหมด นี่ให้ทั้ง ใบชิงช้าชาลีแล้วก็แหนแดงเลยครับวันนี้บ่อนี้ เลี้ยงแบบนี้สบายครับสำหรับคนไม่มีเวลาไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ สองบ่อนี้เพิ่งปล่อยใหม่ครับ กำลังเริ่มขยายแล้ว สำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ โทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้ครับ ตามเบอร์ที่ผมลงไว้ ส่งได้ทุกที่ทั่วไทยครับ เหนือใต้ออกตก นี่ครับ สายพันธุ์ไมโครฟิลล่าครับ ต้นใหญ่แต่กอดี ลักษณะนี้คือเขาเริ่มแก่แล้วครับ ใกล้จะแก่แล้วต้องรีบตักให้เป็นอาหารหอย หรือจะเอาไปขยายก็ได้ครับ ประมาณนี้ขยายได้เหมือนกัน อาจจะปรับสภาพเองครับ ไม่มี สิ้นสุดครับ ไม่มีหมด ขยายได้ไม่รู้จบจริงๆสำหรับแหนแดง ลงทุนครั้งเดียวครับ ใช้ได้ตลอด ไม่ต้องลงทุนหลายครั้ง อันนี้เป็นบ่อหอยเชอรี่ครับ ที่เลี้ยงรวมกับหอยขม ไข่เยอะมาก อาหารหลัก ก็แหนแดงนี่แหละครับ ลูกหอยเชอรี่ก็ปล่อยให้ฟักลงบ่อนี่นะครับ แต่ถ้าใครมีบ่อดินยิ่งดีครับ ลูกหอยก็เอาไปปล่อยลงบ่อเลยฟักออกมา อันนี้เนื้อที่ผมจำกัดครับก็เลี้ยงประมาณนี้ก่อน แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยครับทำงานประจำ เลี้ยงแค่นี้ไปก่อน ในวันข้างหน้าค่อยขยับขยายครับ ยังมีเวลาอีก ตอนนี้ก็ทำงานประจำไปก่อน อันนี้ก็ ทำเป็น รายได้เสริมไปครับ เดี๋ยวหลังจาก ไม่มีงานประจำแล้ว แล้วค่อยมาทำให้เต็มที่กว่านี้ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจแหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่า บางคนก็เรียกสายพันธุ์ แหนแดงพันธุ์เกษตรครับเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละ แหนแดงพันธุ์เกษตรกับแหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าเป็นพันธุ์เดียวกันครับ เป็นพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร คัดเลือกสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ที่นำมาจากต่างประเทศครับ แล้วก็กรมวิชาการเกษตร มาคัดเลือก ให้เหมาะสมกับ ภูมิอากาศในบ้านเรา ก็ได้สายพันธุ์ไมโครฟิลล่านี่แหละครับ ที่เหมาะสมที่สุด ที่กรมวิชาการเกษตรคัดมา เท่าที่ผมเลี้ยงมา ขยายเร็วมากครับ ขยายเร็วจริงๆ ทันใช้ ช่วงไหนที่ ตากขายไม่ทัน ก็ตักมาเป็นปุ๋ยครับตักมาทำปุ๋ยแล้วก็เป็นอาหารหอยเชอรี่บางส่วนก็ตักแบ่งปันให้กับ ลูกค้าที่สนใจครับ ก็เป็นรายได้เสริมครับจากอาชีพหลัก จากงานประจำ นี่ครับบ่อนี้กำลังงามเลยครับ ขยายฟูเต็มที่เลย แต่สำหรับวิธีนี้ถือว่าได้ผล ดีมากเลยครับ ใช้บ่อ ใช้หญ้าบำบัดน้ำในบ่อครับ หอยเชอรี่บ่อนี้ก็เป็นรุ่นลูกครับ เริ่มเห็นเริ่มมีไข่ ให้เห็นแล้วครับแสดงว่ามีตัวที่โตแล้วก็ผสมพันธุ์กันแล้ว เป็นรุ่นลูก ของหอยเชอรี่ ที่เลี้ยงเริ่มตั้งแต่ฟักเป็นตัวครับ ประมาณสามเดือน สามถึงสี่เดือนครับ ก็จะมีตัวโต แล้วก็เริ่มผสมพันธุ์กัน มีไข่ เริ่มเห็นไข่เกาะอยู่ตามต้นหญ้าแล้วครับ ก็ปล่อยเขาฟักลงนี่แหละครับ ตามธรรมชาติ สำหรับวิธี ถ้าจะเอาไข่หอยมาฟักก็มีวิธีครับ มีหลายช่องลงไว้ก็เข้าไปดูได้ครับง่ายๆครับ ฟักไข่หอยเชอรี่ใครๆก็ฟักได้ครับ แต่ว่าเลี้ยงให้โตนี่ครับมันยาก ตอนฟักง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับ ฟักออกมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจะเลี้ยงให้มันโต ยากอยู่ครับ นี่ก็เป็น บ่อเลี้ยงไข่ผำครับ ไข่ผำหรือไข่น้ำ ก็มีแบ่งขายด้วยนะครับท่านใดสนใจ ก็สั่งมาได้นะครับไข่ผำ นำไปเพาะเลี้ยงขยายต่อ เลี้ยงไข่ผำง่ายๆครับ แค่ใส่ดินในบ่อแล้วก็เติมน้ำ แค่นั้นเองครับก็เติมน้ำหมัก ลงไปอาทิตย์ละครั้ง มูลวัวไม่ต้องใช้ก็ได้ครับใช้น้ำหมัก จะสะอาดกว่า ใช้ฮอร์โมนไข่ประมาณนี้ครับฮอร์โมนไข่หรือ อี เอ็ม ก็ได้ น้ำหมัก ที่มีจุลินทรีย์ที่ดีครับก็จะ ได้ไข่ผำ ที่สะอาด คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ